อ่ะ ให้ดูวันนี้ แต่ง โทนอันเนี้ยม่วงกับชมพู ออกมาได้เป็นเท่านี้อะค่ะ นี่นี่นี่ จะพาจะขึ้นไปบนเขาเอ้ยบนภูเขาสูง เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นถ่ายที่ห้องก่อนนะกำลังรอป๊าป๊าอยู่ เดี๋ยวนะ เราจะกลับกล้องแบบไหนเนี่ย ว่าจะให้ดูไอ้เนี่ยมุมแบบนึงโอ๊ย จะกลับกล้องไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปบนยอดเขาเนี้ยวันเนี้ย เห็นไหมคะ แต่ว่าจริงๆมันมีอีกยอดหนึ่งแต่นี่มันถ่ายจากมุมห้องมันได้แค่เนี้ยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศ รอบๆรีสอร์ทที่มาพัก นะปีนี้ได้ห้อง มุมไม่ค่อยดีเท่าปีที่แล้วว่าปีที่แล้วจะเห็นยอดเขาสูงตรงนู้นเลยค่ะ อันนี้มันเป็นปลายยอดนะคะ มันไม่ใช่ยอดจริงๆมันอีกอยู่อีก ทาง ขวามือไปอ่ะจะเป็นอีกที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตใหม่นะคะ เดี๋ยวอันนี้ อันนี้อันนี้เป็นบรรยากาศห้องนะรกมากแบบว่า ข้างในอ่ะโอ้ยอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยบรรยากาศห้อง ตอนนี้แบบว่าเย็นไปแล้วค่ะรก เด็กๆ อันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ย ก็มีห้องรับแขกด้วย แล้วก็สองห้องน้ำ ห้องสวีทที่ห้อง suite room ที่นี่มันไม่ได้แยกห้องให้นะคะมันเป็นเตียงคู่แบบนี้เลยอะ แต่ว่าก็จะมีสองห้องน้ำ สองห้องสองห้องอาบน้ำเนี่ย ที่ว่าถ่ายรีอองเมื่อวานเนี้ยถ่ายกับวิดีโออันนี้ห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำอันนี้อ่ะ ให้ดูอันนี้มันรกเนี่ย อันนี้ก็ เป็นอีกมุมหนึ่งของเด็กๆห้องอาบน้ำของ ของเด็กที่เขาจะห้องนี้จะแคบกว่า